สวัสดีครับ ชื่อเป้นะครับผม ตอนนี้เปิดร้านเฝอบอและชงชาสาขาติวานนท์อยู่ครับ เฝอบอเป็นแฟรนไชส์มาจากเชียงราย ตอนที่ไปกินเฝอที่เชียงรายเนี่ยรู้สึกว่ามันอร่อยมาก เพราะว่าตอนที่เคยรู้จักพี่ไก่ที่ที่อเมริกาเนี่ยเราได้มีโอกาสแบบไปกินเฝออะไรอย่างนี้กัน แล้วพอกินเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันดีมากๆ แล้วก็เลยแบบคุยกับหุ้นส่วนชื่อน้องบุ้งที่ขึ้นไปด้วย ว่าเฮ้ยอันเนี้ยอยากที่แบบว่าเอารสชาติอย่างเงี้ยมาให้แบบว่าคนกรุงเทพแล้วแบบนนทบุรีใกล้ๆกันเนี่ยแบบได้มาลองชิม น้ำซุปที่นี่นะครับก็จะมีอยู่ สอง แบบก็คือจะเป็นแบบน้ำซุปใส ซึ่งน้ำซุปใสเนี่ยก็จะมีเป็นทั้งซุปเนื้อแล้วก็ซุปหมู เวลาเราปรุงของเราเนี่ยก็คือจะใช้แบบกระดูกเนื้อและกระดูกหมู ซึ่งแบบจะไม่ปนกันเลยทำให้คนที่ไม่อยากกินเนื้อก็คือสามารถแบบกินหมูได้อย่างสบายใจเพราะมันไม่มีอะไรปนกัน แล้วคนที่กินหมูไม่ได้ก็คือจะสามารถกินน้ำซุปเนื้อได้ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอ่ะจะมีแบบซุปหม่าล่า ซึ่งซุปหม่าล่าที่เนี่ยต้องบอกว่าเรา import มาจากเสฉวนแท้ๆ คือธรรมดาคนทั่วไปเวลากินหม่าล่าเนี่ยจะรู้สึกเผ็ดร้อนเกินไปแล้วแบบซดได้ไม่นั่นไม่หมดชาม แต่ที่ร้านเนี่ยหม่าล่าของเราอ่ะมันจะมีความเข้มข้น แล้วพอกินเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบรสชาติอ่ะมันจะแบบกลมกล่อมแล้วแบบสามารถแบบกินไปด้วยกันกับน้ำเฝอ ก็คือแบบสามารถกินได้ไปจนหมดชามเลยครับ เมนูของเรานะฮะหลักๆเลยเนี่ยของเราก็จะมีเป็นแบบเฝอเป็นชามเป็นก๋วยเตี๋ยว ซึ่งมันจะแบบง่ายๆเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวไทยตรงที่เราสามารถแบบมาสั่งเป็นแบบเส้นต่างๆได้เราก็มีทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่แล้วก็เส้นหม่าล่านะครับแล้วก็เราก็จะมีเป็นแบบเซตหม้อไฟ ซึ่งเซตหม้อไฟเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนไทยที่ชอบมากินอะไรที่แบบอ่าเป็นครอบครัวกัน แล้วเวลามากินก็คือแบบสามารถแบบแบ่งกันได้ว่าแบบมีแบบเป็นทั้งเซตมีทั้งแบบลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยต่างๆแล้วเซตหม้อไฟของเราอ่ะก็จะแบ่งเป็นแบบเซตหมูแล้วก็เซตเนื้อด้วยเหมือนกันครับทีนี้นะฮะเฝอเนี่ยมันจะแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวไทยตรงที่เวลาเรากินพวกแบบก๋วยเตี๋ยวธรรมดาอย่างถั่วงอกผักบุ้งอะไรเงี้ยก๋วยเตี๋ยวไทยอ่ะมันก็จะต้องลวกไปด้วยถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผักสดลงไปในนั้นเขาจะเอาผักเนี่ยมาแนมมาแยกก็คือแบบเหมาะสำหรับเวลาคนที่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็อยากกินผักเป็นกับแกล้มอะไรอย่างนี้ไปได้ครับผมแล้วก็ความพิเศษของเฝออีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มซึ่งเวลาคนไทยเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็คือจะมีปรุงซอสต่างๆมีแบบน้ำตาลน้ำปลาอะไรต่างๆพริกใช่ไหมฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเราจะใช้เป็นซอสเป็นเบสก็คือจะมีซอสฮอยซินและซอสพริกซึ่งซอสสองตัวเนี่ยให้มาผสมกันอย่างละครึ่งครึ่งอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีแบบผสมส่วนอื่นต่างๆอย่างเช่นพริกจินดาเพื่อเพิ่มความเผ็ดมีเป็นเต้าหู้ยี้เพื่อเพิ่มความหอมใส่กระเทียมเจียวได้ก็คือแบบสำหรับคนไทยที่ชอบกินกระเทียมเจียวแล้วก็มีกะปิสำหรับคนที่อยากกินแบบเวียดนามแท้ๆเพราะว่าใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะได้ความนัวมากขึ้นทีนี้นะครับหม้อไฟของเราเนี่ยเซ็ตหม้อไฟของเรา เวลามากินเราก็จะมีเส้นให้สองอย่าง ซึ่งคนไทยเนี่ยไม่ค่อยคุ้นกัน นั่นก็คือมีเส้นหม่าล่าที่จะเป็นเส้นเล็กๆดำๆแล้วก็จะมีเส้นบุก ซึ่งเส้นหม่าล่าที่เขาเรียกเส้นหม่าล่าเนี่ยจริงๆแล้วลักษณะของมันเนี่ยจะคล้ายกับวุ้นเส้น เวลาเอาไปลวกปุ๊บเราก็จะได้แบบว่าสัมผัสคล้ายๆกับวุ้นเส้นที่แบบมีรสชาติขึ้นมา ที่บอกว่าเป็นเส้นหม่าล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะกินกับซุปหม่าล่า มันก็จะได้แบบรสชาติเข้าไปแบบเนื้อเส้น ทีนี้เส้นบุกของเราเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่แบบคล้ายๆกับมะพร้าวอ่อนขูด ซึ่งเวลามาสั่งปุ๊บเอาไปต้ม มันก็จะได้แบบรสชาติที่แบบมีความกรุบกรอบและอร่อย เราก็ยังมีน้ำที่เอามาจากเชียงรายเหมือนกัน ชื่อแบรนด์ว่าชงชา ซึ่งชงชาเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่เขาจะใช้ชาแท้ๆจากที่เชียงราย คุณก็จะได้กินทั้งแบบน้ำชงชาที่มีมากถึง ห้าสิบ อย่าง คือมาที่เดียวคุณสามารถอิ่มแล้วก็อร่อยได้ทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหทุกคนวันนี้เรามาเปิดตี้ทานเฝอกันเป็นไงคะทุกคนหอมไหมหอมไหมนั่งอยู่หน้าเตานี่คือแบบว่าไม่ไหวแล้วงั้นเราลุยกันเลยดีกว่าไหมคะก่อนอื่นอันนี้เป็นน้ำซุปหมูเนาะซุปใสที่พี่เป้แนะนำมาแล้วก็อันนี้ทีเด็ดของที่ร้านเลยนะคะซุปหม่าล่าที่พี่เป้บอกไว้ว่าถ้าได้กินแล้วจะติดใจ อ่าเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยดีกว่า นี่ค่ะซุปหม่าล่าเดี๋ยวเราขอชิมก่อนเลย ทุกคน นิยามแรกคือความละมุน เป็นหม่าล่าที่แบบว่าละมุนมากเนี่ยเหมือนที่พี่เป้บอกเลยไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนคือปกติเวลาเรากินหม่าล่าปุ๊บเราจะมีความแบบว่าเผ็ดชาขึ้นมาทันทีใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบความละมุนมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นอ่ะทุกคนมันสามารถแบบว่าซดได้เรื่อยๆอ่ะอันนี้เป็นซุปใสนะคะซุปหมู หอม อืมอันเนี้ยถือว่าเป็นแบบเบสิกที่แบบดีเหมือนกันทุกคนความแบบละมุนของน้ำซุปสองตัวเนี้ยคือใกล้เคียงกันเลยอันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะคะ มาแบบชิ้นเบิ่มๆอย่างนี้เลย ลงไป อันนี้เซตที่สั่งมานะคะคือเซตหม้อไฟจอมพลังนะคะเป็นเซตใหญ่เลยที่แบบว่าสามารถทานได้แบบ สามสี่ คนขึ้นไปเลยทุกคนก็คือมาเปิดตี้เฝอกันได้เลยอ่ะ เขาก็จะมีทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นแล้วก็สไบนางนะคะนี่ในเซตหมูนะคะก็จะมีกระดูกอ่อนตุ๋นมีสามชั้นมีหมูสดมีหมูยอมีลูกชิ้นค่ะก็เป็นเซตใหญ่เหมือนกันนะทุกคนใครที่ไม่ทานเนื้อก็สั่งหมูได้นะคะนี่แล้วก็มีตับหมูก็ appetizer นะคะก็จะมีปอเปี๊ยะแล้วก็มีข้าวผัดซึ่งข้าวผัดนี่เป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านเฝอบ่อเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เขาใช้ซอสฮอยซินนะคะลงไปผัดเลยค่ะนี่น่าทานมากเลย
ร้านเฝอบ่อและชงชาสาขาติวานนท์นะครับเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาไปจนถึง สามทุ่มนะครับแล้วก็ที่ตั้งของร้านเราเนี่ยมันจะอยู่โครงการมีเมฆมีนาอเวนิว ซึ่งตั้งอยู่บนถนนติวานนท์ เวลาคุณมานะครับ ขับมาจากเส้นติวานนท์จากห้าแยกปากเกร็ดตรงไปยังแยกสวนสมเด็จ โครงการเนี้มันจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับสะพานเลี่ยงเมือง คือเห็นสะพานเลี่ยงเมืองสีฟ้าๆปุ๊บ ชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวเข้ามาโครงการมีเมฆมีนาได้เลยครับ และถ้าไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะครับ เราก็มีบริการ Delivery ทั้ง Grab ทั้ง ไลน์ แมน และ Robinhood นะครับ ทุกคนสามารถที่จะสั่งรับประทานที่บ้านได้ เราจะได้รู้ว่าเฝอของเฝอบอและชงชาสาขาติวานนท์เนี่ยมันอร่อยจริงๆครับ ขอฝากร้านเฝอบอและชงชาสาขาติวานนท์ไว้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครได้ลองมาชิมแล้วอ่ะมันอร่อยมากๆจริงๆครับ เปรี้ยวปากรีวิว